ส้มโอไทยทวี ส้มโอนครชัยศรี ส้มโอที่คนทั่วไปต่างรู้จักกันดี มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ด้วยรสชาติหวานอร่อยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยมีพื้นที่ปลูกในอำเภอนครชัยศรี อำเภอสามพราน และอำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โดยพันธุ์ที่นิยมปลูกส่วนใหญ่จะมีห้าสายพันธุ์ ได้แก่ พันธุ์ทองดี พันธุ์ขาวน้ำผึ้ง พันธุ์ขาวฟาง พันธุ์ขาวแป้น และพันธุ์ขาวหอม ซึ่งแต่ละพันธุ์จะมีความโดดเด่นในรสชาติที่แตกต่างกัน ส้มโอไทยทวีของคุณทิม ไทยทวี เกษตรกรตัวอย่างผู้ปลูกส้มโอนครชัยศรี ได้รับการยกย่องว่าเป็นส้มโอที่มีคุณภาพ ได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ มีชื่อเสียงมายาวนาน โดยส้มโอที่มีคุณภาพดีนั้น สังเกตได้จากลักษณะของผลที่มีขนาดปานกลาง ก้านผลจะมีสีน้ำตาล จับผลส้มโอคว่ำลง จะสังเกตเห็นจุดสีเข้มตรงกลางผล หรือที่เรียกว่าสะดือ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าเหรียญบาท ผิวเรียบ มีต่อมน้ำมันน้อย และห่างกัน มีผลหนักและผิวออกนวล เป็นที่นิยมของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เป็นอีกหนึ่งสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทำรายได้ให้กับชุมชน